สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ตกเป็นข่าวฮือฮากรณีนักร้องนักแสดงคนดัง โตโน่ภาคินเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับราชบุรีมิตรผล FC พร้อมรับค่าจ้าง 500 บาทต่อเดือน ถูกกว่าราคาค่าแรงขั้นต่ำหลายเท่า เบื้องหลังภาพโตโน่เดอะสตาร์ชูเสื้อกับเสี่ยฟุก ธนวัฒน์นิติกาญจนาด้วยสัญญาระยะสั้น 6 เดือน เกิดขึ้นพร้อมกับข้อสงสัยจากคอลูกหนังว่าเอาจริงหรือ หรือเป็นการตลาดล้วนๆ ถ้าถามถึงตัวนักเตะวัย 34 ว่าไหวไหม อย่างไรก็ตาม ทำจริงไม่พูดเยอะ ราชบุรีมิตรผล FC จัดการส่งชื่อโตโน่ภาคิน ลุยถ้วยใหญ่ศึก AFC Champions League รวมไปถึงไทยลีก 2021 อีกด้วย สำหรับเรื่องค่าเหนื่อยนั้น แต่เดิมโตโน่ไม่ขอรับ แต่เนื่องจากรายละเอียดของสัญญานักฟุตบอลอาชีพจะต้องใส่ไปด้วยตามกฎ ในที่สุดเจ้าตัวก็ขอให้สโมสรใส่เพียงเดือนละ 500 บาทเท่านั้น จึงกลายเป็นนักเตะอาชีพค่าตัวหลักร้อยที่ถือว่าน้อยมาก และอาจจะน้อยที่สุดในโลกด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม ค่าตัวนักฟุตบอลอาชีพหลักร้อยไม่ได้เกิดขึ้นกับโตโน่เป็นครั้งแรก แต่ยังมีอีกตำนานที่ยอมรับค่าตัวหลักร้อยมาแล้ว เขาคือ แท่ง ศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง ดาราหนุ่มผู้คลั่งไคล้ในเกมลูกหนัง จริงจังกับการฝึกซ้อมและเล่นฟุตบอล ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมโรงเรียนวัดราชาธิวาส และระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ก่อนจะจริงจังด้วยการเป็นนักเตะในสังกัดสโมสรธนาคารกรุงเทพพาณิชยการ ทีมฟุตบอลกึ่งอาชีพเมื่อปี 2537 แต่ด้วยงานด้านบันเทิงที่ดึงตัวไว้ ทำให้แท่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีเวลาที่จะจริงจังกับการเล่นอาชีพ จึงหันมาสร้างทีมแมงปอล้อคลื่นร่วมกับเพื่อนนักแสดงเพื่อจัดทีมไว้เพื่อออกกำลังกายและแข่งขันการกุศลในปี 2538 ออกตระเวนเตะฟุตบอล ควบคู่กับการแสดงที่โด่งดังที่สุดในละครสามหนุ่มสามมุมร่วมกับกบทรงสิทธิ์และมอสปฏิภาณ ชื่อเสียงในการเป็นนักแสดงและลีลาเชิงลูกหนังระดับแถวหน้า เขาจึงถูกสโมสรเจ้าบุญทุ่ม BEC เทโรศาสนะดึงเข้าสังกัดเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปี 2544 กระทั่งในปี 2549 ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองถูกดึงตัวเซ็นสัญญาไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ทีมสโมสรฟุตบอลสุราษฎร์ธานีโดยสวมเสื้อหมายเลข 16 คนที่ติดต่อเซ็นสัญญาและตกลงการโอนย้ายคืออาจารย์เจิมอินทรกุล กุนซือและผู้คุกคีในวงการฟุตบอลภาคใต้โดยเฉพาะกับทีมเมืองคนดีสุราษฎร์ธานีนั่นเอง เวลานั้นแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองยังเป็นนักเตะในสังกัด BEC เทโรศาสนะ แต่ด้วยสมาคมฟุตบอลมีนโยบายกระจายทีมและสร้างความคึกคักให้กับวงการฟุตบอลต่างจังหวัดนอกเหนือจากจะกระจุกตัวอยู่กับเหล่าทีมดังอยู่ในเมืองหลวง การแข่งขันฟุตบอลเพื่อไปสู่ฟุตบอลอาชีพจึงเริ่มต้นขึ้นหรือเป็นที่รู้จักกันในนามโปรลีกเริ่มดำเนินการจัดการแข่งขันตั้งแต่ปี 2542 โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยภายใต้การกำกับดูแลของสมาคมฟุตบอล ต่อมาในปี 2549 การกีฬาภายใต้สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวดำเนินการจัดการแข่งขันโดยทีมสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันกับทีมต่างๆทั่วภูมิภาค 16 ทีม อาทิเช่นสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่สมาคมกีฬาจังหวัดพิษณุโลกสมาคมกีฬาจังหวัดขอนแก่นสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาและสมาคมกีฬาจังหวัดนครปฐมเป็นต้น โดยสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นหนึ่งใน3ทีมภาคใต้ที่ส่งทีมเข้าร่วมพร้อมกับสมาคมกีฬาจังหวัดสตูลและสมาคมกีฬาจังหวัดนราธิวาส สำหรับทีม The Rooster สุราษฎร์ธานี FC สตาฟโค้ชนำโดยอาจารย์เจิมอินทรกุลและอภิชาติทวีเฉลิมดิษฐ์โดยมีชวพงศ์ทิติสวัสดิ์เป็นประธานสโมสร อาจารย์เจิมเสาะหานักเตะเข้าสู่ทีมโดยส่วนใหญ่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขปากใต้และสุราษฎร์ธานีไม่ว่าจะเป็น อภิชาติทวีเฉลิมดิษฐ์ มานะหลักชุม พัชรกรบุญชุมและนิติศิลป์ผาสุขเมือง และจิ๊กซอว์สำคัญที่จะมาสร้างสีสันให้กับทีมนอกเหนือจากฝีเท้าคือความหล่อของศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนั่นเอง อาจารย์เจิมติดต่อและขอโอนย้ายศักดิ์สิทธิ์แท่งทองจาก BEC เทโรศาสนะมาเข้าสังกัดสมาคมกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อแข่งขันฟุตบอลโปรลีกปี 2549 ซุปเปอร์สตาร์ตอบตกลงอาจารย์เจิมจึงบินไปรับตัวจากกรุงเทพเพื่อไปเปิดตัวกับทีม The Rooster สุราษฎร์ธานี FC ปรมาจารย์ลูกหนังเมืองใต้เล่าให้ฟังว่าระหว่างที่นั่งอยู่บนเครื่องของการบินไทยแท่งศักดิ์สิทธิ์ทวงถามถึงค่าตัว อาจารย์เจิมเรายังไม่ได้คุยกันเรื่องค่าตัวกันเลยนะครับอาจารย์ ดาราดังกล่าวทวงถามในขณะที่อาจารย์เจิมตอบพลางใจเต้นเพราะชื่อเสียงของซุปเปอร์สตาร์ราคาไม่ถูกแน่ ใช่ครับน้องคุยกันตอนนี้เลยก็ได้ครับสบายมากว่ามาเลยครับน้องว่ามา ผมขอเลข9นำเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ แท่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวสวนเพราะระหว่างอยู่บนเครื่องคงคิดทบทวนมาดีแล้ว ในขณะที่อาจารย์เจิมถึงกับอุทานในใจงบบานปลายแน่ เพราะระดับนี้หากพูดถึงเลข9อย่างน้อยต้อง 90,000 ต่อเดือนเป็นอย่างต่ำ เพื่อความก้าวหน้าบนเส้นทางอาชีพทั้งวงการมายาและกีฬาฟุตบอลอาชีพของผมผมขอเงินเดือนละ999 บาทครับ แท่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวพลางยิ้มหวานในขณะที่อาจารย์เจิมถึงกับโล่งและพลอยตื้นตันกับน้ำใจของนักเตะซุปเปอร์สตาร์รายนี้ โปรลีกฤดูกาล 2549 สุราษฎร์ธานี จบในอันดับ 7 แข่ง 30 นัด ชนะ 11 แพ้ 11 เสมอ 8 โดยแชมป์ตกเป็นของ TOTFC ส่วนแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองสวมเสื้อหมายเลข 16 ลงสนามช่วยทีม สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมทีมและกองเชียร์ เป็นตำนานนักเตะอาชีพค่าตัวหลักร้อยที่น้อยคนนักจะทราบ หลังจบฤดูกาลกับสุราษฎร์ธานี FC ดาราคนดังยังโลดแล่นอยู่ในวงการลูกหนังอีกหลายทีมไม่ว่าจะเป็นสมุทรปราการ FC ในปี 2553 ซิเคอร์ FC ในปี 2557 ก่อนจะไปเล่นให้กับระยอง FC มีส่วนร่วมลงสนามในเกมสำคัญและปีนั้นระยอง FC ขึ้นชั้นไปอยู่ลีกรองได้สำเร็จ ทุกวันนี้ด้วยวัยที่ไปถึงหลักห้าพระเอกตลอดกาลเริ่มห่างจากสังเวียนแข้ง หันไปรับงานบันเทิงเต็มตัวอีกครั้ง ทิ้งความทรงจำในสนามหญ้าให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึง เปิดเผยเงินเดือนที่โตโน่ขอกับราชบุรี ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ภาคิน นักแสดงคนดังที่ได้เซ็นสัญญากับราชบุรี FC ออกมาเปิดเผยถึงเงินเดือนที่นักแสดงรายนี้ขอกับทางต้นสังกัด นักแสดงหนุ่มวัย 34 สร้างความฮือฮาให้กับวงการลูกหนังไทย หลังเจ้าตัวได้เซ็นสัญญาค้าแข้งอาชีพให้กับราชันมังกรเป็นระยะเวลา 6 เดือน หลังได้โชว์ฝีเท้าจนไปเข้าตาสโมสร ระหว่างขอฝึกซ้อมกับทีมเพื่อรักษาสภาพร่างกายสำหรับรอเล่นละครเรื่องใหม่ นอกจากนี้โตโน่ยังถูกส่งชื่อลุยศึก AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มอีกด้วย โดยทางผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ภาคิน ได้ออกมาเปิดเผยว่า ดาราหนุ่มวัย 34 ขอรับเงินเดือนแค่ 500 เท่านั้น หลังมีโอกาสเซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพครั้งแรกกับราชบุรีมิตรผล FC สโมสรชั้นนำแห่งศึกไทยลีก นอกจากนี้ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ยังได้กล่าวเสริมถึงเบื้องหลังทั้งหมด ว่ากว่าที่นักแสดงรายนี้จะได้มาเป็นแข้งของราชันมังกร ปัจจุบันโตโน่ภาคินอยู่ระหว่างกักตัวแบบบับเบิลกับทีมราชบุรี หลังผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 ของเขาออกมาเป็นลบ โดยราชบุรีมิตรผลจะประเดิมสนามพบกับโปฮังสตีลเลอร์ ทีมแกร่งจากเคลีกเกาหลีใต้ในศึก AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G ทั้งนี้สาเหตุที่โตโน่ภาคิน ขอค่าเหนื่อยแค่เดือนละ 500 เนื่องจากในตอนที่เซ็นสัญญาเจ้าตัว ปฏิเสธไม่ขอค่าเหนื่อยสักบาท แต่ในกฎการเซ็นสัญญาจำเป็นจะต้องระบุค่าจ้างของลูกจ้างลงไปด้วยทำให้โตโน่กรอกเงินเดือนในสัญญาไปเพียง 500 บาทเท่านั้น โดยระยะสัญญาเซ็นกัน 6 เดือน พร้อมใส่หมายเลข 96 ลงทำการแข่งขันในศึกไทยลีกและ AFC Champions League น่าเสียดายแฟนบอลเข้าสนามไม่ได้ มาดามแป้ง ประธานสโมสรการท่าเรือ FC เผย จะไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง พร้อมสั่งลูกทีมสู้เต็มที่เพื่อศักดิ์ศรีทีมตัวแทนจากประเทศไทย ศึกฟุตบอล AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่ม สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC อยู่ร่วมกลุ่มกับกวางโจว FC จากจีน คิดฉีจากฮ่องกง และเซเรโซโอซาก้าจากญี่ปุ่น ซึ่งจะแข่งขันแบบปิด โดยยังคงทำการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นต่อเนื่อง ก่อนลงสนามนัดแรกพบกับคิดฉี SC ในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ ล่าสุดมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำในฐานะประธานสโมสรการท่าเรือ FC เผยถึงความพร้อมของทีมว่า ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนพลมาเก็บตัวที่บุรีรัมย์อย่างรวดเร็ว เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความมั่นใจในการฝึกซ้อมช่วงโค้งสุดท้าย โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด บุรีรัมย์คือทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดทำให้ทุกอย่างในแคมป์ฝึกซ้อมราบรื่น แม้ต้องห่างจากครอบครัว แต่ทุกคนก็มีกำลังใจที่ดี เพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันคือการทำทีมเพื่อเป็นทีม